20 ต้นนะครับส่งจังหวัดสงขลานะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ ที่นะครับเราเก็บฝัก มันมาต้มกินนะครับ ฝักกระจับจากคล้ายๆเขาควายนะครับ ถึงได้ชื่อว่ากระจับเขาควายนะครับ มาถึงต้นพันธุ์กันต่อเลยนะ ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะครับไซส์นะครับเท่าๆฝ่ามือ นี่ใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับ ความยาวจากยอดถึงโคนที่เราตัดเนี่ยประมาณ 2 ฟุตกว่าๆนะครับ แล้วก็รากฝอยจะเขียวๆนะครับคล้ายสาหร่ายแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต้นนี้ นี่ ติดฝักแล้วนะครับ เอาไปปลูกอีกประมาณสักเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งนะ ก็จะเก็บฝักกินได้แล้วนะครับ มาส่วนถึงวิธีนะครับ วิธีปลูกนะครับ ถ้าลูกค้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับ จับรากนะครับรากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ ใต้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีปลูกต้นกระจับ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูกทักมาสอบถามได้นะครับ เรามีต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ